วันนี้ตรงกับวันที่ 16 นะครับ เรามาขุดหลุมนะครับ งานเร่งด่วนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ วันนี้เรามาขุดหลุมนะครับ โอ้ยยังไม่มีเวลาว่างเลย เมื่อวานก็ไปเล่นสงกรานต์แต่ไม่ได้เล่นเองนะขับรถให้ลูกเล่น ให้เสี่ยบอมเล่นนะครับ โอ้ยคนเยอะมาก อันนี้พิกัด บ้านละเอนะครับ ตอนนี้ เฮีย เมืองช้างแกกำลัง หาศูนย์หาระดับเองเลย งานนี้เฮียแกคุมเอง ทำเองเลย ที่อื่นนี่ไม่มีนะครับ
จำเป็นจำเป็น
ครับ <laughs> มีที่นี่ที่เดียวครับ
จำเป็นจำเป็นนะครับ
เจ้าของโครงการลงมือเองเลย
บ้านคำมุกโครงการบ้านคำมุก
ครับโครงการบ้านคำมุกครับบ้านละเอนะครับ
บ้านละอ้อ
บ้านใครต้องการบ้านสวยๆก็ มาดูได้นะครับ แกขึ้นหลายที่หลายโครงการอยู่
หลักได้
ครับมีทั้งบ้านสลักใดก็มี โครงการนี้นี่ ไม่ผิดหวังครับเจ้าของโครงการลงมือเองเลย ที่อื่นนี่เจ้าของโครงการนั่งคอยห้างอยู่นะครับคอยสั่งแต่นี้สั่งตัวเองเลย
สั่งตัวเอง
<laughs> สั่งตัวเองทำงานเลย
ถึงยามจำเป็น ถึงยามลูกพี่หยุดหมด
ครับ สงกรานต์นี่ลูกน้องหยุดหมดนะครับยังไม่มานะครับ <laughs> ก็เลยจำเป็น
ทุกอย่าง
แกทำเป็นทุกอย่างนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าของโครงการแล้วไม่เป็นไรเลยนี่ไม่ได้นะครับ
เวลายามจำเป็นนี่ต้องลุย
ครับเวลางานจำเป็นนี่ต้องลุยเอง แล้วเวลาเรา ว่าลูกน้องก็ เราว่าได้นะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ มันก็จะเถียง
ลูกน้องจะเถียงไม่ได้นะ ว่าอะไรเนี่ยรู้หมดทำอะไรเนี่ยรู้หมดเลย บางเจ้านี่เจ้าของไม่รู้เรื่องนะ
เออใช่
<laughs> แล้วแต่ช่างจะทำให้ เราขายอย่างเดียว <laughs> แต่นี่ลูกค้ามานี่พยายามคุยได้ครับต้องการแบบไหนแบบไหนนี่ คุยบอกเลย จัดให้ได้
บ้าน สั่งสร้างแบบ 100%
ครับ สั่งสร้างแบบ 100% นี่ จัดให้ได้ครับ นี่กันเลยแกกำลังปัก อะไรให้เรียบร้อยเลย เสี่ยบอม ลงแล้วครับ วันก่อนนี่โซ่ขาดนะครับ เราไม่ได้ปั่นนะครับ ถอยมาอย่างนี้เลย นี่ครับ ป๊ายัน ซื้อแล้วนะครับวันนี้นี่ ประมาณกี่โมงบ่ายสาม
4 โมง 3 โมงครึ่ง
3 โมงประมาณ4 โมงนี่รู้เรื่องเลย
อยู่ไหน
นายเก๊ะนายเก๊ะ ให้หมานๆนะนี่ วันนี้นี่ ทำงานวันแรกช่วงสงกรานต์ ก็ขอให้หมานๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ป๊ายันแม็คโครด่วนครับ สวัสดีครับ